นี่นะครับ FC นะครับ หมายเลขบัญชีของวัดปราสาทวนารามนะครับบ้านโนระเวียงนะครับหมายเลข 0200 จุดศาลาหอฉันนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังขาดปูนเทปูนนะครับแล้วก็ แผ่นหลังคามาตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟ นะครับ ก็ อยากเชิญชวนนะครับ FC ทรัพย์อีสาน ทั้งหลายที่โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์นะครับช่วยกันคนเล็กละน้อยนะครับโดย ผ่านเข้าบัญชีวัดเลยนะครับ นี่นะครับ FC นะครับทรัพย์อีสานนะครับตรงนี้เราก็จะ มุงหลังคาต่อมาอีกนะครับก็ ขอนะครับ ใครที่มีจิตศรัทธานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับช่วยกันสมทบมานะครับ FC ทรัพย์อีสานนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะฮะทุกท่านนะครับร่วม ทำบุญนะครับสร้างวัดนะครับตรงนี้นะครับวัด บ้านผมเองนะครับหลังคาก็ยังไม่เสร็จนะครับเหลือไฟเหลือ เทปูนนะฮะ เนี่ยนะพื้นนะครับก็อยาก เชิญชวนนะครับ FC นะครับของทรัพย์อีสานนะครับใครที่ถูกหวยรวยเบอร์นะครับก็ช่วยกัน นะครับคนละเล็กละน้อยนะครับ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับโดยผ่านบัญชีวัดที่ผมใส่ไว้กับตอนหัวกับตอนท้ายนะครับคลิปนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรง พลามัยสมบูรณ์นะครับโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ สาธุสาธุทุกท่านนะครับ
อยู่กับมันเบอร์ เอาเชื่อม
นี่นะครับ FC นะครับตอนนี้ช่างก็ได้รื้อหลังคานะครับเพื่อปรับปรุงใหม่
ไม่ต้องไปรีรอ บานเฮ้ยเตะบานเลย
นะครับของวัด บ้านนรเวียงนะครับ
มารอเลย รอ
35283629นะครับ บัญชีธนาคารธกสนะครับ ชื่อบัญชีนะครับกองทุนที่พักสงฆ์บ้านโนระเวียงนะครับ อนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วยนะครับ
เจ็บบ่อ่ะเจ็บปวด
โดยมีผู้ใจดีนะครับบริจาคนะครับช่วยมานะครับ
เอา
สร้างปรับปรุงวัด
เตะเอ้ยจนมัน
ยากจนแห่งนี้นะครับ
แบบลอยไหมช่วยดิ บาย
นี่นะฮะตรงนี้ก็ ต่อไปก็จะปูกระเบื้องนะครับ ก็ใครที่ มีจิตศรัทธานะครับก็สนับสนุน กระเบื้องมาได้นะครับตรงนี้นะครับ6 คูณ 12 ตารางเมตรนะครับ6 คูณ 12 ตารางเมตรนะครับ นี่ก็เป็นตราวัดนะฮะ FC ท่านผู้ชมนะฮะตราวัดนะครับ ตอนทำ ผ้าป่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นวัดปราสาทวนารามนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับอนุโมทนาสาธุ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เปลี่ยน เชิงชายนะครับ ไป และเปลี่ยนหลังคานะครับ ตรงที่น้ำรั่วแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับตรงรางน้ำครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รื้อนะครับหลังคานะครับ วัดนะครับเพื่อปรับปรุงนะครับ ใหม่นะครับ โดยเปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนเหล็กเป็นบางส่วนเปลี่ยนไม้เชิงชายนะครับ ตามภาพที่ปรากฏนะครับตอนนี้ช่างก็เริ่ม เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ วัดปราสาทวนารามนะครับบ้านโนระเวียงหมู่ที่6ตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่างก็ได้ ปรับปรุงนะครับทำเชื่อมนะฮะ แล้วนะครับ
นี่นะครับ บัญชีนะครับ ธนาคารนะครับ ธกสนะครับท่าตูมนะครับหมายเลขบัญชีของวัด ปราสาทวนารามนะครับหมายเลข 02035283628 นะครับธกสนะครับ ชื่อบัญชี กองทุน ที่พักสงฆ์ บ้านโนระเวียงนะครับใครจะร่วม
ที่พักสงฆ์บ้านโนนระเวียง
ทำบุญ นะครับเปลี่ยนหลังคานะครับ หรือทำกิจกรรมของวัดบ้านโนระเวียงนะครับ FC ทรัพย์อีสานก็ โอน ช่วยเหลือทางวัดยากจนมาได้หมายเลขบัญชีนี้นะครับ ผมทรัพย์อีสานก็ขอ ให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับร่างกายแข็งแรง